ฝั่งจ่าปูได้เสิร์ฟก่อนจ่าแฮกรับนะครับ <laughs> เสิร์ฟพร้อมกันไม่ได้ อันนี้ ทหารเรือหรือทหารเรือกับทหารบกใช่ไหมใช่ไหม อากาศกับทหารบกนะครับอ๋อ ออฟรบกวนขยับให้หน่อยเดี๋ยวแกจะไปตรวจข้างใน ขยับเข้ามานิด แกไม่ได้เข้าใช่ไหม โอเคไม่เข้าโอเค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  โอเคโอเค
ก็เหลี่ยมนี้นะครับ จ่าแอ็กครับ ปะทะจ่าปูครับทหารอากาศ
คู่นี้ชิงรางวัลเท่าไหร่ครับ
จะเจอกันทหารบกครับในเหลี่ยมหลังเท้าล่างนะครับโอ้โห มาดูสเต็ปกันใครจะดีกว่ากันนะครับ
จะให้สืบซ้าย
ก็นานๆจะเห็นจ่าแอ็กนะครับ
ฝั่งนู้นสืบได้ทั้งซ้ายทั้งขวา
เล่นหลังเท้าล่างนะครับ จ่าปูนี่ก็เห็นแล้วนะครับ
คู่นี้ชิงอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ
เตะเยอะนะครับเตะชิง 10,000 บาทเลยนะครับ น่าจะเสิร์ฟซ้ายนะครับจ่าแอ็กนะครับหลังเท้าซ้ายนะครับ
นี่นะครับเหลี่ยมหลังเท้าเพิ่งหัดเล่นนะครับ มาดูเหลี่ยมของแท้นะครับหลังเท้าล่างนะครับเราดูเป็น วิทยาและศึกษาได้นะครับคนที่ชอบเล่นหลังเท้านะครับ ส่วนน้องฟิวก็อนาคตไกลนะครับเหลี่ยมหลังเท้าล่างนะครับดูจาก basic แล้วนะ เก็บประสบการณ์มาเยอะนะครับน้องฟิวนะครับ เป็นเด็กที่กล้าสู้คนหนึ่งนะครับ แล้วก็สายแข่ง ชื่นชมเลยนะครับชื่นชมเลยครับน้องกาฟิว
ชิง 10,000 บาทนะครับคู่นี้นะครับ เดี๋ยวให้อยู่กลางเกมแล้วก็แอดมินเดี๋ยวจะลงไปทำคลิปสั้นนะครับ ก็เดี๋ยวฝาก
นักกีฬาพร้อมครับ ฝั่งจ่าปูได้เสิร์ฟก่อนนะครับเกม12นะครับ
ไม่ได้ฝากนะไม่มีใครฝากนะครับ เกม12 แต้มนะครับชิง 10,000 บาทนะครับ
เหลี่ยมนี้หลังเท้าล่างโดดได้นะครับส่วนจ่าแฮกเสิร์ฟหลังเท้าหลังซ้ายนะครับ
กระโดดได้นะครับ หลังเท้าซ้ายครับจ่าแอ็กนะครับเสิร์ฟนะครับลูกเสิร์ฟนะครับ
มีเหลี่ยมต่อกันนิดนึงนะครับ
วันนี้มาดูจ่าปูว่าวันนี้ครับจะปีนเวทได้หรือเปล่านะครับ ส่วนจ่าแอ๊กก็ต่อเหลี่ยมให้แล้วนะครับเสิร์ฟซ้ายนะครับ
นักกีฬาเลือกตะกร้อครับ โยนตะกร้อลูกนี้โยนให้กรรมการเลย ตะกร้อใช้ลูกนู้นนะเอาลูกนี้โยนให้กรรมการเลย โยนมาโยนมา จะดูที่สุดก่อนนะครับเหลี่ยมนี้นะครับ โดดได้นะครับ โดดหน้าได้อย่างเดียวนะครับโดดข้างไม่ได้นะครับ กีฬาพร้อม 0-0
เริ่มเกมครับ0-0นะครับ แล้วก็ จ่าปูนะครับเป็นฝ่ายส่งนะครับ ทหารบกครับ มาครับไล่ขวา
ก็ออกไปส่ง
ออกหลังนะครับ ยังไม่ทันเสิร์ฟเลยครับราคาต่อก่อนนะครับ 5-4ครับ
กีฬาพร้อม
ดูเสิร์ฟหลังเท้าซ้ายนะครับจ่าแอ็กดูนะครับ
0-0 เป็นส่ง
วางเนียนครับลูกนี้ เปลี่ยนส่งครับ
กีฬาพร้อม 0-0
มาครับจ่าแฮกกับ1 2มาครับ สูงไปครับ ไม่ออกนะครับแม่เหมือนจะปล่อยออกนะครับ
เป็นส่ง
จ่าปูอุบลนะครับ ขอปะทะรุ่นพี่เลยนะครับ
กีฬาพร้อม 0-0
มาครับหลุดแล้วครับจ่าปูครับแต้มแรกครับจ่าแอ๊กครับ
ได้แต้ม
1-0
กีฬาพร้อม 1-0
1-0นะครับ ทักทายคุณแผนใจโอ๊ตนะครับ มาครับจ่าปูอยู่ไหม1 2ดูลูก3แทงโด่งไปครับออกหลัง
แล้วก็ออกได้แต้ม
ไปครับ2-0แล้วนะครับ ครับถอดเสื้อแล้วครับจ่าปูนะครับ
กีฬาพร้อม2-0
2-0ปลายหลุดอีกแล้วนะครับจ่าปูนะครับ
ได้แต้ม
ครับ ชมกันไปครับฟังเสียงแต้มจากกรรมการนะครับเดี๋ยว แอดมินลงไปทำคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ
กีฬาพร้อม3-0ได้แต้ม กีฬาพร้อม4-0เป็นส่ง กีฬาพร้อม0-4เป็นส่ง กีฬาพร้อม4-0เป็นส่ง กีฬาพร้อม0-4เป็นส่ง กีฬาพร้อม4-0 ได้แต้ม กีฬาพร้อม 5-0
เอา ผมก็ไลฟ์สดอยู่นี่
ได้แต้ม
อ่ะ ทักทายนะครับสำหรับ FC นะครับที่เข้ามารับชมนะครับทาง เพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับมาดูเหลี่ยมหลังเท้านะครับเหลี่ยมคลาสสิกนะครับ ฝั่งที่หันหลังนะครับเป็นทางด้านของจ่าปูนะครับจ่าปูจากสวนราชนะครับ เจอกับฝั่งโน้นนะครับจ่าแฮกรามอินทรานะครับจ่าเจอจ่านะครับสเต็ปหลังเท้านะครับหลังเท้าล่างใครจะ ดีกว่ากันนะครับตอนนี้ฝั่งทางด้านของจ่าแฮกนี่ขึ้นนำค่อนข้างจะห่างนะครับ6-0นะครับจ่าแฮกนี่จะต่อเหลี่ยมให้นิดนึงนะครับเสิร์ฟข้างไม่ถนัดให้นะครับเสิร์ฟซ้ายนะครับแต่ว่าขึ้นนำไปห่างแล้วนะฮะ6-0นะครับเกมเสิร์ฟของจ่าแฮก
กีฬาพร้อม 6-0
ไล่หน้าขวานะครับจ่าปูยก 1-2 กระแทกไปนะครับ โอ้นะ basic พื้นฐานจ่าแฮกชื่อชั้นนะครับดีกว่าแน่นอนนะครับ พูดถึงนะครับ การเล่นลูกนะครับ
ตะกร้อออกเป็นส่ง
เหลี่ยม เดี่ยวแปรข้ามหัวแปรนี่ติดระดับต้นๆเลยนะครับสำหรับจ่าแฮกนะครับแต่ว่าวันนี้มาในเหลี่ยมหลังเท้าล่างนะครับ
กีฬาพร้อม
ดูนะฮะเบอร์1 สวนราชกับ
0-6
เบอร์1ของรามอินทราในเหลี่ยมหลังเท้าล่างนะครับ0-6นะครับโอ้โหสกอร์แรกมาแล้วนะครับฝั่งทางจ่าปูนะครับขยับไล่มาเป็น1-6นะครับ
ได้แต้ม
จีบแกก็เกียวพี่จ๋า เป็นเสิร์ฟซ้าย
จะถามไหม ตำนักมวยมีเตะไหมครับนะครับ
กีฬาพร้อม
ตำนักมวยวันนี้ไม่มีเตะนะครับน่าจะมาในอาทิตย์หน้านะครับในศุกร์หน้านะครับ1-6นะครับเกมเสิร์ฟของจ่าปู
6-6
โอ้โห
ได้แต้ม
ลูกนี้พลิกเน็ตนะครับหมดสิทธิ์รับนะครับขยับมาอีก1แต้มเป็น2-6นะครับ มาเรื่อยๆนะครับเกมรับ เกมเสิร์ฟของจ่าปูนะครับ
กีฬาพร้อม 2-6
2-6นะครับ ไล่หน้าขวา จ่าแฮกลำเลียงมาหน้าเน็ตยอดนะฮะ ยังทันอยู่สำหรับจ่าปู กระแทกหลังลูกนี้ออกนะครับ
เปลี่ยนส่ง
ทักทายนะครับสำหรับ FC เพจตะกร้อไฟเตอร์2นะครับ ก็ไลฟ์สดเพจเดียวนะฮะอีกเครื่องหนึ่งนี่ชาร์จแบตอยู่นะครับขออภัย FC ด้วยนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์อีกเพจหนึ่งนะครับเข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์2ก็แล้วกันนะครับ
กีฬาพร้อม 6-2
แต้มนะครับ6-2เกมเสิร์ฟไล่หน้าซ้ายโอ้โหนะฮะมีเป๋นะฮะท้ายคอร์ดแก้ข้ามไป จ่าแฮกโอ้ยหลังเหมือนกันนะครับต้องแก้ข้ามนะครับห่างนะครับ จ่าปู ประคองไปก่อนนะครับประคองเกมนะครับ จ่าแฮกยัดหลังมา ยังได้นะฮะ โอ้ยยอดไปจ่าแฮก เล่นฉาบฉวยนะครับจังหวะ2นะครับ เริ่มจะนิ่งแล้วนะสำหรับจ่าปูในช่วงต้นเกมนี้ หลุดง่ายเกินไปหน่อยนะครับก็ต้องกลับมานะครับกลับมาสู่เกมนะครับตั้งหลักได้แล้วนะฮะ ช่วงแรกๆนี่ก็ยังตื่นเวทอยู่นะครับเพราะว่าชื่อชั้นนี่จ่าแฮกดีกว่านะครับ จ่าเจอจ่าในวันนี้นะครับ จังหวะนี้โอ้โหวางหน้านิดยังได้นะครับยังทันสำหรับจ่าปู กระแทกมาจังหวะเดียวครับสำหรับจ่าแฮกนะครับ ลูกนี้ มาตรงตัวนะครับโอกาสจ่าปูโอ้โหนะก็ไปตรงๆเหมือนกันนะฮะ อาศัยว่าเหนียวแน่นไว้ก่อนนะครับ โอ้
เปลี่ยนแต้ม
โหลูกมันอ้อมตัวนะฮะ ทำเสียไปเองเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
10 15 15ใครจะลอง15 1 15 1โอเค
ตอนนี้ฝั่งทางจ่าแฮกนำอยู่7-2 แต้มนะครับ
กีฬาพร้อม 7-2
แต้ม7-2นะครับเกมเสิร์ฟของจ่าแฮกนะครับไล่หน้าขวามา ลูกนี้ ตัดหน้าซ้ายไปนะครับ จ่าแฮกกระแทกมาตรงๆก่อนนะฮะ ประคองเกมอยู่นะสำหรับทางด้านของจ่าปูนะครับอาศัยความเหนียวแน่นนะครับโต้ทนไว้ก่อนโอ้โหดูนี้นะครับกระแทกยัดตัวมานะครับเอาไม่ทันจริงๆสำหรับทางด้านจ่าปูนะครับ
เปลี่ยนแต้ม กีฬาพร้อม 8-2
ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ8-2นะครับเสิร์ฟซ้ายก็จริงแต่ว่าเสิร์ฟดีนะครับสำหรับจ่าแฮกนะครับซ้ายขวาเนี่ยถ้าพูดถึงว่าเหลี่ยม ท้ายแปรนะครับเก็บแม่นนะครับซ้ายกับขวาพอๆกันเลยนะครับ ก็แกมีพื้นฐานนะครับ เอานะฮะโตไปจ่าแฮกรับ1 2 3ไล่หน้าซ้ายมานะครับจ่าปู กระแทกตรงตัวนะครับ อุ้ยโยกขวา ลูกนี้ ได้นะครับแก้ข้ามไปยาวๆนะครับ จะแฮกตัดซ้ายนะซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับจังหวะการเล่นลูกนะครับ ฝั่งทางจ่าปูนี่ก็พยายามประคองเกมก่อนนะครับอู้กระแทงหลังมานะครับ ท้ายคอร์ดโต้ไปนะครับได้นะครับ ลูกนี้จากท้ายคอร์ด ยอดอู้ยอดดีนะฮะพลิกเน็ตลงนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มของจ่าแฮกสินทรัพย์นะครับ
ได้แต้ม
ขยับไปเป็น9-2 แต้มแล้วนะครับ แต้มตอนนี้ห่างนะครับจ่าแฮกนำ9-2 ห่าง7แต้มเลยนะครับท้ายเกมแล้วนะครับ
คะแนนพร้อม
มาพูดคุยทักทายกันได้นะครับสำหรับ FC นะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์2นะครับ
9-2
9-2 ไล่ขวานะครับ จ่าปูนะครับไปตรงๆง่ายๆนะครับเป็นฝั่งทางด้านของจ่าแฮกนี่จะวางลูกขวานะครับวางเกมขวานะฮะนี่นะฮะถ้าวางลูกก็วางไม่แม่นสำหรับจ่าปูนะครับ
ได้แต้ม
ทำพลาดนะครับได้อีกหนึ่งแต้มสำหรับจ่าแฮกนะครับ นำเป็น10-2แล้วนะครับ
คะแนนพร้อม10-2
แต้ม10-2นะครับ มาตรงตัวนะครับ จ่าปูกระแทกยัดตัวไปเลย จ่าแฮกนะครับง่ายนะครับเล่นง่ายนะครับวางหยอดลูกนี้ กระแทกหลังฉับสวยจังหวะเดียวเลยนะครับจ่าแฮก ลูกนี้ไปนะครับ วางมา โอกาสของจ่าปูวางบ้างนะครับยัดตัวไปลูกนี้ท้ายคอร์ดแก้ข้ามมาก่อนนะครับ อีกครั้งหนึ่งของจ่าปูนะครับไล่หน้าซ้าย จ่าแฮกกระแทกยงหลังยังได้นะครับยังทัน ลูกนี้ หยอดหน้าซ้ายนะครับ หยอดคืนอุ้ยนะฮะยังทันอยู่สำหรับจ่าแฮก ลูกนี้หน้าเน็ต แต่หยอด กระแทกหลังนะครับหลังไปเอ้าโอ้โหหลุดนะครับ
12
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับกว่าจะได้แต่ละแต้มนะฮะ โอ้นะครับ นี่นะครับสู้กับตะกร้อที่มีเบสิกพื้นฐานนะครับเหนื่อยหน่อยนะครับสำหรับจ่าปูวันนี้นะครับ
ถ้าตกผู้แว่นก็หวดไปแล้วเมื่อกี้ กีฬาพร้อม2-10
แต้มนะครับ2-10นะครับ ตามหลัง8แต้มนะครับ เสิร์ฟไลนาซ้ายนะครับลูกนี้จ่าแฮกยังมาได้นะครับ จ่าปูลำเลียงไปยอดโอ้โหนิดเดียวไม่ข้ามนะครับ
เป็นส่ง
ต้องให้สุดจริงๆนะครับเกมวางลูกของจ่าปูนะครับเพราะว่าจ่าแฮกนี่เร็วคล่องตัวแล้วก็ได้เปรียบนะครับความยาวนะฮะ
กีฬาพร้อม 10-2
ขยับนิดเดียวก็ทันแล้วนะครับ10-2นะครับ ตัดไปหน้าขวาสุดนะครับยังอยู่นะฮะจ่าแฮก หยอดลูกนี้หยอดดีด้วยนะครับสวนไปลูกนี้ออกเป็นแต้มนะครับ
ได้แต้ม
ขึ้นแท่นเรียบร้อยเม็ดเดียวเกมนะครับ11-2แล้วนะครับ แต่ก็ขาดไปเลยนะครับ สู้ลำบากแล้วนะครับสำหรับจ่าปูนะครับ แต้มเดียวเกมนะครับ11-2นะครับ
กีฬาแต้มเดียวเกม11-2
กี่ซ้ายมายังข้ามไปได้อยู่นะครับ จ่าย ลูกนี้กระแทกขวา
แล้วก็ออกเป็นส่ง
ออกนะครับ
กีฬาพร้อม
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
2-11
2-11นะครับ
นับใหม่นะครับ
9แต้มดูว่าปาฏิหาริย์ฝั่งนี้มีไหมนะครับสำหรับจ่าปูนะครับ
นักกีฬาพร้อม2-11
มานะเกมเสิร์ฟนะครับ2-11จีไปจ่าแฮก เล่นสบายๆนะครับความกดดันนี่ ไม่มีแล้วนะครับ ก็เล่นแบบชิวๆนะครับดูนะฮะนี่นะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับ จ่าปูนี่ต้องนิ่งแล้วก็ ล็อกร้อยนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นเขาขึ้นแท่นไปแล้วนะครับ ออกนะฮะ
ก็ออกได้แต้ม
เป็นแต้มของทางด้านจ่าปูขยับมาเป็น3-11นะครับ
<laughs> เดี๋ยวจัดให้ครับ <laughs> ชิด ไพ่พี่นกกับ แจ็คดูดเนี่ยพี่นกกับอะไรอ่ะ ลองอ่านเหลี่ยมดู3-11
แต้มนะครับ3-11นะครับ ไหลหน้าขวาข้างถนัดนะครับจ่าแฮกถนัดขวานะครับหยอดลูกนี้ไม่ข้ามเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ได้แต้ม
ขยับมาเป็น4-11ห่างๆนะครับ
ชิดลองอ่านเหลี่ยมดูปุ๊บแรกข้ามกับอลังกา ไม่กล้าเหรอ กีฬาพร้อม4-11
เอาละฮะ4-11นะครับ โอ้โหนะฮะ ต้องแก้มาก่อนนะครับโอกาสของจ่าปูหน้าเน็ตนะครับ กระแทกหลัง ได้ไหมยังมาได้อยู่นะครับ วางอีกครั้งหนึ่งกระแทกหลังนะครับโยงหลังนะครับ จ่าแฮกกระแทกขึ้นมาบ้าง ปูลำเลียงไปนะครับหลังอย่างเดียวช่วงนี้โอ้โหออกนะครับ
เป็นศพ
แต้มเดียวเกมนะครับ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม11-4
11-4นะครับ เกมไหมตัดมาหน้าซ้าย ตรงนี้แก้ข้ามไปก่อนนะครับจ่าแฮกลำเลียงหน้าเน็ตกระแทกหลัง จ่าปูท้ายคอร์ดนะครับข้ามไป อีกครั้งหนึ่งนะฮะหยอดโอ้โหหยอดเกมไปเลยนะฮะหยอดไม่ข้ามนะครับเป็นฝั่งทางด้านของ
เกมขอบคุณนักกีฬาทั้งสองท่านนะครับ
จ่าแฮกรามอินทราเอาชนะจ่าปูสวนราชไปได้ค่อนข้างจะขาดรอยนะครับ12-4แต้มก็ขอบคุณ FC นะครับที่เข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์2นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ แล้วก็เปิดการแจ้งเตือนไว้เลยนะฮะเวลาแอดมินไลฟ์สดก็จะได้เข้ามารับชมนะครับสวัสดีนะครับ
ของผู้ใด เมียวอี